เมื่อคืนคุณอัจฉริยะไลฟ์สดพูดถึงหมาแก่พูดถึงเจาะลึกเยอะ ด้วยความเคารพนะครับคุณอัจฉริยะผมรับได้นะ และผมก็เข้าใจความรู้สึกของคุณอัจฉริยะ แต่อยากจะบอกกับคุณอัจฉริยะนิดหนึ่งใจเย็นๆ ฟังที่มาที่ไปของเรื่องทั้งหมดสักนิดหนึ่ง แต่ผมรับได้จริงๆ คุณอัจฉริยะเพราะผมถือหลักอย่างนี้ เราก็เคยเห็นกันมาเป็น10 ปีแล้วล่ะ ผมเองถือหลักอยู่อย่างหนึ่ง เมื่อวิจารณ์เข้าได้ คุณก็ต้องยืนรับคำวิจารณ์ให้ได้ มันเป็นหลักการเฉพาะตัวผม วิจารณ์เขาได้ก็ต้องให้เขาวิจารณ์ตัวเราได้เช่นกัน รับได้จริงๆแล้วก็นั่งคุยกันประมาณนั้น เมื่อคืนคุณอัจฉริยะ เป็นฟืนเป็นไฟ อย่างไรแฟร์ๆผมจะเอาเสียงคุณอัจฉริยะออกอากาศผ่านรายการเจาะลึกนี่เลย เชิญครับ
เชิญไปฟังค่ะ
วันนี้ถึงคิวหมาแก่นะครับที่ เราอยากจะบอกหมาแก่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งที่ผ่านมา ผมก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับหมาแก่นะครับหรือคุณดนัยให้ความเคารพมาโดยตลอดนะครับ ไม่เคยก้าวล่วง การทำหน้าที่ของสื่อมวลชนของหมาแก่ แต่วันนี้ผมคิดว่า ผมจะเป็นจะต้องพูดถึงคิวหมาแก่บ้างนะครับนะเหมือนที่คุณไปพาดหัวว่าถึงคิวอัจฉริยะนะครับ ซึ่งจริงแล้วเรื่องนี้เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนะครับจะปรากฏความจริงต่อพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศพี่น้องอัยการทั่วประเทศพี่น้องนะครับ องค์คณะผู้พิพากษานะครับแล้วก็ผู้พิพากษาทั่วประเทศที่วันนี้ชมรมช่วยเหลืออัยกรรมและเครือข่ายทั่วประเทศนะครับ เซฟ ผู้พิพากษาศาลอาญานะครับแล้วก็มีสื่อมวลชนนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่มีการอ่านคำพิพากษาและอยู่ในเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในศาลอาญารัชดานะครับในวันที่มีการอ่านคำพิพากษา ทั้งสองคดีนะครับก็ออกมาช่วยกันเซฟผู้พิพากษานะครับซึ่งความจริงทั้งหมดเดี๋ยววันนี้ทุกคนก็ฟังเอาละกันแล้วก็ลองไปพิจารณาดูนะครับแต่เรื่องราวทั้งหมดนะครับ
โอเคประมาณนี้ คือคุณอัจฉริยะ ไลฟ์สดๆประมาณกลมๆนะสักครึ่งชั่วโมงนะ
ค่ะ
ถ้าเปิดให้หมดมันก็ไม่ไหว แต่ด้วยความเคารพจริงๆนะคุณอัจฉริยะผมรับได้ สบายมาก วิจารณ์เขาได้เขาก็ต้องวิจารณ์เราได้เช่นกัน แล้วก็นั่งคุยกันด้วยเหตุด้วยผล คุณอัจฉริยะอยากจะกราบเรียนดังนี้เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากตรงนี้ก่อน ผมจะเรียง เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับมันเริ่มจากใน Facebook ของผู้การจ๋อ ผู้การจ๋อก็คือผู้การศูนย์สืบนครบาล ผมเชื่อว่าในแวดวงข่าวและในวงสังคม ต้องรู้จักผู้การจ๋อ ผู้การศูนย์สืบนครบาล อยู่ๆใน Facebook ของผู้การจ๋อได้โพสต์ข้อความสั้นๆ ดังต่อไปนี้ครับ
ติดแฮชแท็กนะคะ save ร้อยตำรวจเอกหญิงพิชยาภักพรมดวงตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ในบัดดลนะในบัดดลใครก็แล้วแต่ได้เห็นข้อความดังนั้นใน Facebook ของผู้การจ๋อย่อมมีคำถามที่หนึ่ง รองสารวัตรหญิงรองสารวัตรพิชยาตำรวจภาคหนึ่ง มีปัญหาอะไร หรือกำลังมีปัญหาอะไร ทำไมระดับผู้การจ๋อศูนย์สืบนครบาลถึงขนาดต้อง
ติดแฮชแท็ก
ใช้โซเชียลมีเดีย ไป save เธอ save ร้อยตำรวจหญิงพิชยา มันเรื่องอะไรกัน จากตรงนั้นนั่นเองทีมงานของเจาะลึกทั่วไทย ก็สืบค้น ก็ย้อนความกลับไปย้อนกลับไป ย้อนกลับไป ก็พบว่าสืบเนื่องมาจากร้อยตำรวจเอกหญิงพิชยาตำรวจภาคหนึ่งเนี่ย ไปยื่นหนังสือ ร้องเรียนต่อประธานศาลฎีกา
ค่ะ
ขอให้ตรวจสอบ ท่านผู้พิพากษาศาลอาญาท่านหนึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิด เราเพียงแค่สะท้อนปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจุดเริ่มต้นก็มาจากผู้การจ๋อแกออกมา save ตำรวจภาคหนึ่งเราก็สงสัยมันเรื่องอะไรกัน มันเรื่องอะไรกัน ไล่ไปไล่มาปรากฏว่า
ตำรวจหญิงท่านนี้
ตำรวจหญิง
ไปร้อง
เธอคนนั้นเธอไปร้องประธานศาลฎีกาให้ตรวจสอบ ผู้พิพากษาศาลอาญาก็เป็นเรื่องใหญ่สิครับ ก็เป็นเรื่องใหญ่ เราก็สงสัยกันต่อเอ๊ะไปร้องเรียนเรื่องอะไรกันเนี่ย
ก็พยายามจะหาข้อมูล
ทีมงานของเจาะลึกเองก็สืบค้นข่าวย้อนกลับไป
ค่ะ
ก็ไปเจอ
ข่าวพาดหัวข่าว
พาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ฉบับหลักๆของประเทศนะครับ
ค่ะ
เป็นข่าวที่ปรากฏเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกา
ใช่ค่ะ
เธอไปร้อง ประธานศาลฎีกาในวันที่ 11 มั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นวันที่
ค่ะ
11 ใช่ไหม
ค่ะข่าวปรากฏวันที่12 พฤศจิกายน
น่าจะเป็นวันที่ 11 ถูกต้องไหมฮะนะครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ วันที่ 12 พฤศจิกาเนี่ยสื่อสำนักหลักๆเขาก็พาดหัวกัน อย่างเช่นผู้จัดการก็พาดหัวข่าวว่ารองสารวัตรหญิงร้องประธานศาลฎีกาตรวจสอบผู้พิพากษาศาลอาญายกฟ้องคดีนักร้องดัง3คดีรวดเราก็เกิดความฉงน
ว่าเกิดอะไรขึ้น
นักร้องดังคนนั้นเป็นใคร มันเรื่องอะไรกัน ทีนี้ทีมงานของเรา ก็มอนิเตอร์กลับไปเรื่อยๆวันเดียวกัน 12 พฤศจิกา พาดหัวข่าวมติชนออนไลน์
ค่ะ
ตำรวจภาคหนึ่งยื่นประธานศาลฎีกาสอบคำพิพากษายกฟ้องอัจฉริยะหมิ่นประมาทเอ้า แสดงว่าตำรวจภาคหนึ่งฟ้องหมิ่นประมาทคุณอัจฉริยะแล้วพิพากษาศาลฎีกาท่านนั้น
มีชื่อคุณอัจฉริยะมาปรากฏบนพาดหัว พิพากษายกฟ้อง
พิพากษายกฟ้อง
คุณอัจฉริยะข้อหาหมิ่นประมาท
แล้วก็กลายเป็นประเด็นตำรวจภาคหนึ่งเขาไม่ happy เขาไม่พึงใจ เขาก็ร้องประธานศาลฎีกาให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของประธานของผู้พิพากษาศาลฎีกาท่านนั้น เราทีมงานของเราก็สแกนต่อ ปรากฏว่าวันเดียวกัน12 หรือ17
17ค่ะ
คราวนี้
ออนไลน์มายื่นตรวจสอบ อ๋อ12 12ค่ะ
ออกเป็นวันที่
12เหมือนกันค่ะ
12เป็นวันที่12เป็นวันที่12พฤศจิกายนนะครับ เดนิวก็พาดหัวข่าวว่าตำรวจภาคหนึ่งยื่นหนังสือถึงประธานศาลฎีกาตรวจสอบคำพิพากษายกฟ้อง
ฟ้องอัจฉริยะ
อัจฉริยะเราก็ยิ่งแปลกใจว่ามันมีเรื่องอะไรกัน โอเคจอดป้ายที่ไทยรัฐไทยรัฐก็บอกว่าตำรวจภาคหนึ่งยื่นประธานศาลฎีกาสอบพิพากษาศาลฎีกายกฟ้อง
คดีนักร้องดัง3คดีรวด
คดีดัง คดีนักร้องดัง3คดีรวดด้วยความเคารพจริงๆนะ
เราก็นำเสนอตามลำดับ
เราก็นำเสนอตามลำดับนั้นจริงๆแล้วก็สงสัยเหมือนกันว่ามันเรื่องอะไรกัน
ข่าวที่ปรากฏ
มันเรื่องอะไรกันนะครับ มันเรื่องอะไรกันนะครับ
ค่ะ
เราก็ย้อนความกลับไปอีก ก็ปรากฏว่า สืบเนื่องมาจาก ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง กลุ่มหนึ่งซึ่งก็รวมถึงรองสารวัตรหญิงพิชยาด้วยนั่นแหละ
ค่ะ
เข้ารวมตัวกันแล้วเขาไปฟ้องหมิ่นประมาท
ร้อยตำรวจหญิงพิชยาภักดิ์
คุณอัจฉริยะ ไปวิจารณ์การทำหน้าที่ของตำรวจภาคหนึ่งในคดีแตงโม
ค่ะการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ตำรวจภาคหนึ่งรู้สึกว่า
ถูกหมิ่นประมาท
ถูกหมิ่นประมาทจึงไปฟ้องหมิ่นประมาท
คุณอัจฉริยะ
คดีขึ้นสู่ศาลอาญารัชดา
ค่ะ
คดีนี้ ศาลพิพากษาวันที่31ตุลาคม 2567 วันนั้น
ค่ะ
รองสารวัตรหญิงพิชยาก็เป็นตัวแทนของกลุ่มตำรวจภาคหนึ่งก็ไปฟังคำพิพากษาได้แหละคุณอัจฉริยะก็ไปด้วย
ใช่ค่ะ
วันนั้น ท่านผู้พิพากษาท่าน อ่านสั้นๆว่ายกฟ้อง
ค่ะ
อ่านคำพิพากษาสั้นๆว่ายกฟ้อง รายละเอียดของคำพิพากษาทำไมจึงยกฟ้อง ก็ รอตามขั้นตอนสักนิดหนึ่งก็แล้วกันประมาณนั้นถูกไหมมันก็จะมีขั้นตอนของศาลศาลก็บอกว่ายกฟ้องแต่รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยรอสักนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ผู้ที่เกี่ยวข้องจึงไปขอคัดสำเนาออกมาได้อะไรประมาณนั้น
ค่ะ
นะครับแต่คราวนี้ในวันที่31เนี่ยตอนสายๆนิดหนึ่ง
ค่ะ
ตอนสายๆนิดหนึ่งพอศาลบอกว่ายกฟ้อง คุณอัจฉริยะลงมาคุณอัจฉริยะก็ได้ให้สัมภาษณ์ แต่ถอยออกไปนิดนึงก็ได้ถอยกลับไปนิดนึงก็ได้ ว่ากันที่จริงเนี่ยตำรวจฟ้องหมิ่นประมาทคุณอัจฉริยะเนี่ยมันมี3คดีด้วยกัน
อืม
อย่างน้อย3คดี
อย่างน้อยนะ
แต่ว่ามันมี2คดีที่อ่านคำพิพากษาในวันที่31ตุลา
ค่ะวันเดียวกัน
คดีหนึ่งผู้การจ๋อฟ้องคุณอัจฉริยะอันนี้
คุณยะ
ผมไม่ยุ่งอ่ะประเดี๋ยวมันรกมันจะรกรุงรัง
อืม อืม
มันจะเยอะไม่เอาวางไว้ก่อน
เอาเป็นผู้การจ่อฟ้องคุณอัจฉริยะ
อีกคดีหนึ่งก็คือคดีตำรวจภาคหนึ่งเข้ารวมกลุ่มกันซึ่งก็รวมถึงรองสารวัตรหญิงพิชยาด้วยฟ้องหมิ่นประมาทคุณอัจฉริยะแล้วรับทราบกันตามนี้นะ
ค่ะ
หลัง จากอ่านคำพิพากษาว่ายกฟ้องในส่วนของตำรวจภาคหนึ่งฟ้อง
ค่ะ
คุณอัจฉริยะก็ลงมา ที่หน้าศาลอาญาก็ให้สัมภาษณ์
กับสื่อ
ที่นี้สาระที่คุณอัจฉริยะแกให้สัมภาษณ์เนี่ย จับประเด็นกันเร็วๆนะคุณอัจฉริยะก็บอกว่าที่ยกฟ้องเนี่ยมันมีประเด็นน่าสนใจทั้งในประเด็นข้อกฎหมายแล้วก็ประเด็นข้อเท็จจริงอะไรประมาณนั้น เราไปเกี่ยวพันกับข้อเท็จจริงในคดีของ แตงโมด้วย
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น พอตกเย็นๆตำรวจภาคหนึ่งเขาได้ฟังคลิปคำให้สัมภาษณ์ตอนสายๆของคุณอัจฉริยะ ก็เกิดอาการไม่พอใจขึ้นมาทันที
อืม
คนที่ ดูใจถึงที่สุดก็น่าจะเป็นรองสารวัตรหญิงพิชยา
ค่ะ
ประกาศเลยหนูจะฟ้อง
อืม เดินหน้าที่จะฟ้องอืม
ที่จะฟ้องหมายความว่าจะร้องให้มีการตรวจสอบ เพราะในเมื่อพระพิพากษาท่าน
อธิบดี
อ่านแค่ว่ายกฟ้องรายละเอียดไปรอคัดสำเนาภายหลัง
ยกฟ้องในคดีนี้ อืม
แล้วคุณอัจฉริยะไปเอามาจากไหนให้สัมภาษณ์เป็นวรรคเป็นเวร
ค่ะ
ยาวมาก
อืม
ประเด็นแห่ง ที่นำไปสู่การยกฟ้องในคดีที่ตำรวจภาคหนึ่งเขาฟ้องคุณอัจฉริยะ ประมาณนั้น
ค่ะ
ดังนั้นเองเนี่ยเมื่อวันที่5พฤศจิกายนเนี่ย
ค่ะ
คุณวันที่5พฤศจิกายนเนี่ย รองสารวัตรหญิงพิชยาก็ทำหนังสือถึงอธิบดีศาลอาญาใช่ไหมครับ
อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาค่ะ
โอเค
อืม
ขอให้ สั่งการให้มีการเก็บ
เก็บไฟล์ข้อมูลระบบกล้องวงจรปิดอืม
คือในศาลหน้าศาลในศาล หน้าห้องพิจารณาในห้องพิจารณาจะมีกล้องวงจรปิด
ค่ะ
ดังนั้น รองสารวัตรพิชยาก็ขอให้อธิบดีศาลอาญาเนี่ยสั่งให้เก็บไฟล์ ภาพจากกล้องวงจรปิด ด้านในด้านนอก วันที่ 31 ตุลาคมเอาไว้ทั้งหมด เพื่อ รอรับการตรวจสอบ โอเคค้างไว้ก่อนนะ
ค่ะค้างไว้ตรงนี้เดี๋ยวมาใครว่า
ขยับมาอีกทีวันที่ 11 วันที่ 11 วันที่ 11 พฤศจิกา
พฤศจิกาค่ะ ค่ะ
คราวนี้ คุณ รองสารวัตรพิทยาก็ทำหนังสือไปที่ประธาน
ศาลฎีกา
ศาลฎีกา
กราบเรียนประธานศาลฎีกาเลย
กราบเรียนประธานศาลฎีกา
ค่ะ
ก็เล่าเหตุการณ์ในวันที่ 31 ตุลาเหมือนอย่างที่ผมสรุปไปนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ กราบเรียนประธานศาลฎีกาว่าดิฉันข้องใจอยากให้มีการตรวจสอบ
อืม
ผมจะเอาแค่3ข้อแรกก็พอ
ค่ะ
ผมจะเอาแค่3ข้อแรกก็พอ
อืมค่ะ
นะครับ ผมจะเอาแค่3ข้อแรกก็พอ
ค่ะ
ข้อแรกก็คือ
ขอได้โปรดตรวจสอบถ้อยคำที่นายอัจฉริยะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหน้าศาลอาญารัชดาในวันที่ 31 ตุลาคม 2567 เวลา 10.24 น.ดังกล่าวมีข้อมูลข้อความตรงหรือคล้ายกับคำ พิพากษาต้นฉบับหรือไม่อย่างไร
ข้อ 2
2. หากการตรวจสอบดังกล่าวเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างต้นฉบับคำพิพากษาขอท่านได้โปรดตรวจสอบว่าใครหรือผู้ใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งต่อข้อมูลจากร่างดังกล่าวด้วยและ 3. ขอได้โปรดสอบถามพยานบุคคลและสอบตรวจสอบพยานวัตถุจากกล้องวงจรปิดว่ามีผู้ใดจดถือหยิบร่างเอกสารกระดาษโพยออกมาภายหลังจากการอ่านคำพิพากษาหรือไม่ซึ่งเบื้องต้นได้มีหนังสือขอให้เก็บไฟล์กล้องวงจรปิดภายในศาลอาญาดังกล่าวไว้แล้วด้วย ค่ะ
โอเค โอเคประมาณนั้น
ค่ะ3ข้อ
3ข้อ
โดยสรุปที่ขอให้มีการตรวจสอบ
3 ข้อ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้การจ๋อผมไม่เอาเดี๋ยวมันจะรกเรื้อสโคปตรงนี้เอากันให้ชัดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ทางคุณอาชญะ ก็มีอารมณ์อยู่ตามสมควร แต่ว่ากันที่จริงนะวันนั้นเนี่ยเราก็ปิดท้ายว่า บังเอิญเนี่ยมันเป็นรายการวันศุกร์แล้วรายการเนี่ยมันเซตไว้หมดแล้วล่ะ เราก็ตั้งใจว่าวันจันทร์ เราจะขอสัมภาษณ์ คุณอัจฉริยะ
คุณอัจฉริยะ ที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
บังเอิญเป็นรายการวันศุกร์แล้วทุกอย่างมันเซตไว้หมดแล้วเอาคุณอัจฉริยะเสียบเข้าไปทันทีมันไม่ได้เพราะว่ามันต้องไปยกเลิก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นัดหมายกันเอาไว้แล้วก็คิวอื่นๆ ก็ตั้งใจว่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ ฟังข้อมูลอีกด้านหนึ่งจากทางฝั่งหรือคุณอัจฉริยะอยากจะชี้แจงประเด็นที่เขาไป ร้องต่อประธานศาลฎีกาอย่างไรวันนั้นเราจึงทำได้เพียงแค่ นำเสนอว่าความคืบหน้าของเรื่องนี้ คุณอัจฉริยะก็ได้ไปแจ้งความที่สน.ชนะสงคราม
ใช่ค่ะ
กล่าวโทษรองสารวัตรพิชยานั่นแหละ กล่าวโทษรองสารวัตรพิชยาที่ไปร้องเรียนที่ไปขอให้ตรวจสอบอะไรต่ออะไรดังที่ผมได้เรียงเรื่องมาโดยตลอด
ใช่เรานำเสนอไปแล้ววันนั้น
โอเค ไม่เป็นไรก็เข้าใจนะก็เข้าใจคุณแต่ปรากฏว่า
แต่มาดูอีกด้านหนึ่ง
คุณอัจฉริยะก็บอกว่า มันไม่ใช่
ข้อมูลในวันที่31ตุลามันไม่ใช่อย่างที่ปรากฏเขาอ้างแบบนั้น
คุณอัจฉริยะบอกว่า ถ้าจะให้คุณอัจฉริยะพูดต้องพูดวันเดียวกัน แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดตรงนั้นก็ได้กราบเรียนกันไปก็เข้าใจ
ค่ะ
คุณอัจฉริยะที่แกจะมีอารมณ์ผมก็เข้าใจแกนะ แต่คราวนี้ หลังจากนั้นในช่วงเสาร์อาทิตย์มันก็มีข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆในโซเชียลมีเดียมันมีข้อความอยู่ข้อความหนึ่งที่ส่งต่อๆกันมาเป็นทอดๆเป็นข้อความที่น่าสนใจเราขอบัง คนที่ส่งเข้ามาก็แล้วกันเราขอบังนะ
คนส่งข้อมูล แต่ดูเนื้อในว่าเขาส่งอะไรกัน
แต่ เราจะอ่าน เนื้อใน
ที่ส่งกัน
น่าสนใจ
มันเชื่อมโยงกับเรื่องนั้นแหละ ยังไง
บรรทัดแรก
เขาขึ้นว่า
เขาขึ้นว่าเรื่องเล่าในห้องพิจารณา 807 ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกวันที่ 31 ตุลา 2567 ก็คือวันนั้นนี่แหละที่มันเกิดเรื่องเกิดราว
ค่ะ
นะโอเค
เขามีเล่ารายละเอียดของวันนั้น
วันนั้น
วันนั้นมีการตัดสินคดีที่อยู่ในความสนใจของสื่อมวลชน2คดี คือคดีผู้การจ๋อฟ้องนายอัจฉริยะแจ้งความเท็จและหมิ่นประมาท และคดีที่พนักงานสอบสวนคดีแตงโม 21 นายฟ้องนายอัจฉริยะกรณีเรื่องการหมิ่นประมาท คดีแรก คดีผู้การจ๋อศาลอ่านคำพิพากษาละเอียดยิบยิบชนิดที่แบบโจก ยับเลยแหละ อันนี้ไม่ขอลงดีเทลเพราะในคำพิพากษามีละเอียดอยู่แล้ว แต่คดีที่เป็นประเด็นและพยายามเอามาโยง พร้อมกับตั้งคำถามเอ๊ะใส่ผู้พิพากษาที่อ่านคำพิพากษาคือคดี 21 พนักงานสอบสวนคดีแตงโม ซึ่งปรากฏว่าในวันนั้นมีตำรวจหญิงมาฟังคำพิพากษาเพียงแค่คนเดียว และก็จริงดังว่าคือศาลอ่านแค่คำว่ายกฟ้อง แต่ทำไมไม่บอกให้ครบล่ะว่า ศาลบอกว่า อนุญาตให้คู่ความเดินเข้าไปอ่านรายละเอียดคำพิพากษาได้ แต่ห้ามถ่ายภาพออกไป นั่นหมายความว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายสามารถเดินไปขออ่านรายละเอียดคำพิพากษาได้ แต่เท่าที่เห็นณวันเกิดเหตุ ตำรวจหญิงเลือกที่จะเดินออกไปจากห้อง 807 แต่นายอัจฉริยะขอเดินเข้าไปอ่าน นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไม นายอัจฉริยะถึงได้รู้เหตุผลของคำพิพากษา แล้วออกมาให้สัมภาษณ์สื่อได้เป็นฉาก แล้วตั้งคำถามกลับไปเหตุใดตำรวจหญิงซึ่งเป็นผู้เสียหายและเป็นโจทก์ร่วมจึงไม่ติดใจที่จะเข้าไปอ่านคำพิพากษาแต่กลับเลือกที่จะเดินออกจากห้อง 807 วงเล็บหรือจะเถียง และเธอก็เลือกทางเดินที่จะมาร้องเรียนท่านผู้พิพากษาท่านนั้นเพื่อเหตุผลอะไรอันนี้ไม่ทราบแต่เจ้าตัวน่าจะรู้ดีที่สุด หากมีกลุ่มคนที่อยากเซฟตำรวจหญิงด้วยวิธีการอะไรก็ตามแต่ คนที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่ฟังคดีวันนั้นและไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็อยากจะสะท้อนและเอาข้อเท็จจริงตรงนี้เซฟท่านผู้พิพากษาท่านนั้นเช่นเดียวกัน
โอเค
อันนี้เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะ
โอเค คุณอัจฉริยะเราก็ตั้งใจนำเสนอทุกๆด้านนั่นแหละ ใจเย็นๆขณะเดียวกันในโซเชียลมีเดียก็มีอีกหนึ่งข้อความน่าสนใจอ่านซะเลยแต่ขออนุญาต
บางชื่อคนโพสต์
บังชื่อคนโพสต์ก็แล้วกันนะครับจะได้ตัดปัญหา
ค่ะ ค่ะ
บรรทัดแรกก็ขึ้นมาเลย #save ท่านผู้พิพากษาช่วยกันแชร์นะครับ
และข้อความที่โพสต์ต่อมาบอกว่าถ้าไม่จริงต้นโพสต์ก็คือ คนที่โพสต์ข้อความนี้จะต้องรับผิดชอบตามพรบคอมพิวเตอร์ อ่านชื่อได้ไหม
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมเข้าใจว่าเรื่องเล่าในห้องพิจารณา 807 ต้นโพสต์น่าจะเป็น วัชระไกรสอน คนที่เอามาแชร์ต่อจึงบอกว่า #save ท่านผู้พิพากษาช่วยกันแชร์นะครับถ้าไม่จริงต้นโพสต์วัชระไกรสอนหมายความว่าคนที่โพสต์เรื่องเล่าจากห้องพิจารณา
ต้นโพสต์
807 รับผิดชอบพรบคอมพิวเตอร์ถ้าจริง
แต่ถ้าจริงผบตร.ต้องพาตำรวจทุกนายที่เกี่ยวข้องกับการดิสเครดิตศาลขอขมาท่านผู้พิพากษาและออกแถลงการมาตรการการลงโทษ แต่ถ้าคุณอัดให้สัมภาษณ์สื่อผิดเพี้ยนไปจากคำพิพากษาคุณอัดก็ต้องรับผิดชอบด่าคุณอัดด่าไปเกี่ยวอะไรกับศาล
โอเค โอเค ดังนั้นมันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงแล้วล่ะ พูดกันง่ายๆตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย เขาเกิดสงสัยกันขึ้นมา ที่คุณอัจฉริยะสามารถให้สัมภาษณ์ไส้ในของคำพิพากษายกฟ้องได้เป็นฉากๆนั้น ไปอ่านมาจากไหนไปรู้มาจากไหน ไปอ่านมาได้อย่างไรไปรู้มาได้อย่างไร คราวนี้คุณวัชระไกรสอนและใครต่อใคร ก็เปิดเรื่องเล่าจากห้องพิจารณา 807 ก็บอกว่า อ้าวก็ที่รู้ก็เพราะว่าเดินเข้าไปขออ่านร่างคำพิพากษาที่หน้าบัลลังก์
วันนั้น
ตำรวจหญิง
ศาลบอกว่าอนุญาตให้อ่านได้แต่ห้ามถ่าย
ไม่เข้าไปอ่าน เท่านั้นแหละแต่ว่าถ้าจะสำเนาอะไรกันออกมานั้นก็ขอให้เป็นทางการถ่ายภาพออกมาไม่ได้อ่านได้
ค่ะ ถ่ายภาพไม่ได้ ให้อ่านให้อ่านห้ามถ่ายภาพออกไปอืม
แต่ถ่ายภาพออกมาไม่ได้ สรุปก็คือความจำของคุณอัจฉริยะก็คงจะดีแหละ
อืม
ก็คืออ่านและสามารถเมมไว้ในหัวได้หมดแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์
จำประเด็นไฮไลท์สำคัญออกมาเล่า
จึงสามารถออกมาให้สัมภาษณ์ได้เป็นฉากๆแล้วสิ่งที่แกเล่าเป็นฉากๆเนี่ยมันสอดคล้องกับไอ้ร่างคำพิพากษาที่เขาให้อ่านแต่สำเนาออกมาไม่ได้เอามือถือถ่ายออกมาไม่ได้
ค่ะข้อห้าม
ประมาณนั้น อย่างไรก็แล้วแต่ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเขาก็สงสัยอ่ะก็เข้าใจผมเข้าใจทั้งตำรวจภาคหนึ่งแล้วเข้าใจทั้งอัจฉริยะ
อืม
นะเรื่องนี้ทำความจริงให้ปรากฏ ก็เท่านั้นเอง
จริงๆไม่ยากนะเรื่องนี้ทำความจริงให้ปรากฏไม่ได้มีความซับซ้อนใดๆเลย
ไม่ยาก ไม่ยากทำความจริงให้ปรากฏ ไม่ยากเลย
เคลียร์ได้ไม่ยากเลย
และผมคิดว่าเรื่องนี้อย่าคาราคาซัง เรื่องนี้อย่าคาราซังผมเข้าใจว่าภายใน 2-3 วันมันก็สามารถมีบทสรุปได้
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
เคลียร์ไม่ยากอันเนี้ยต้องบอกเลยมันไม่ได้มีความซับซ้อนต้องไปหาข้อมูลเลยเพิ่ม
ไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ยากไม่ยาก
อืม
ก็โอเคก็ในเมื่อตำรวจภาคหนึ่งเขาคาใจก็ดูกล้องวงจรปิดซะเลย
ใช่
ณขณะนั้นขณะที่ศาลอ่านคำพิพากษายกฟ้องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เปิดให้เข้าไปอ่าน ตัวร่างคำพิพากษาที่หน้าบัลลังก์ได้
อืม
มีใครเข้าไปอ่านท่วงท่าในการอ่านอย่างไร มีการ short note ออกมาหรือมีการแอบถ่ายออกมาหรือไม่ก็ดูกันไปก็ข้อเท็จจริงอ่ะ
มันจะเห็นละเอียดเลยใช่ไหมตอนอยู่ในศาลเห็นได้ใช่ไหมอืม
ใช่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ไม่รู้สินะว่ากันไปโอเค
อืม
เรื่องนี้ไม่ยากหรอก แล้ว
ไม่ได้ซับซ้อน
มันก็ควรจะจบเพราะว่ามันไปกระทบต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
อันนี้สำคัญนะ
อันนี้สำคัญที่สุดที่เราต้องรักษาเอาไว้
ค่ะกระบวนการยุติธรรม
ต้องรักษาความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมก็เท่านั้นเอง ร่มร่ม ใจร่มร่มคุณอัจฉริยะ
อ่ะ ถ้าพร้อมก็
แต่ผมเข้าใจนะคุณอาจ
มาฟังคุณอัจฉริยะอีกด้านหนึ่งอืม
ไอเราเนี่ยก็ วิจารณ์ชาวบ้านกันมาก็เยอะถ้าจะถูกวิจารณ์บ้างเราก็ต้องรับกันให้ได้ แล้วก็นั่งคุยกันไปข้อที่จริงคืออะไร
ค่ะ
ไม่โกรธไม่โกรธเข้าใจได้เข้าใจได้คุณอัจฉริยะ
ค่ะ
คุณอัจฉริยะจะด่าผม ก็ได้เลย โอ้ นะโอเค จบละพอ